สามอย่างตี้เภสัชกรเฌอเอมดูแลสุขภาพหื้อคุณแม่นะเจ้า นั่นก็คือ ผ่อค่าดัชนีมวลก๋ายอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะได้ฮู้ว่าเปิ้นตุ้ยกาว่าเปิ้นผอมนะเจ้า หื้อเปิ้นวัดความดันอยู่ทุกๆ วัน แล้วก็มีก๋านเจาะน้ำตาลประจ๋ำเดือนทุกเดือนเจ้า
เจาะเลือดนะเจ้า ประจ๋ำ 1 เดือนว่าระดับน้ำตาลของแม่เป๋นจาใดพ่องนะเจ้า แม่นวดมือแล้วนะ
ก็น่า มันเป๋นอันนี้อยู่เนี่ย
<laughs> เพราะว่าถ้าเฮาบ่นวดมือ บางคนเลือดมันบ่ค่อยไหลแม่ พอเลือดมันบ่ค่อยไหลแล้วมันจะต้องบีบเนาะ คนเฮาบางคนมือตังป๋ายนี่มันซีดๆ จ๋างๆ นะแม่ เลือดมันบ่ค่อยไหลเวียน แต่ของแม่แต้มเป๋นอย่างว่า อ่ะ โอเค อ่ะ แม่โชว์เลือดหื้อก่อน ต๋อนนี้ได้เลือดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แม่หันมาตางน้องนี่